แล้วป้าก็ตองแปดมาหมัก
จ้ะ
อืม
แล้วที่ป้าทำข้าวรอบที่แล้วเขาดีดเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะแล้วเนาะอ่า
คือลดลงไปเยอะ
ลดลงไปเยอะ
ลดลด ลดเยอะ
อันนี้ก็มาใช้เป็นรอบที่สอง
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรมาติดตามผลงานสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแปลงนาของป้าโพนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาคุยกับป้าโพกันว่าป้าโพใช้ตองแปดมาสองรอบแล้วเป็นรอบที่สองนะครับว่าผลงานข้าวดีดนะครับเมื่อรอบที่แล้วลดไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถึงมาใช้รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับครับเดี๋ยวไปคุยกับป้าโพกันป้าครับสวัสดีครับ ป้าเมื่อรอบที่แล้วปัญหาไปแปลงนาของป้าเนี่ยข้าวดีดมีเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะไม่ก่อนก่อนที่ป้าจะหมักอะครับ
ก่อนใช้ตองแปด
อ๋อเยอะเยอะ
เยอะใช่ไหม
ก่อนใช้ตองแปดข้าวดีดเยอะ
อ่าก่อนใช้คือข้าวดีดเยอะ
เยอะ
แล้วป้าก็ตองแปดมาหมัก
จ้ะ
อืม
แล้วที่ป้าทำข้าวรอบที่แล้วข้าวดีดเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะแล้วเนาะอ่า
คือลดลงไปเยอะ
ลดลงไปเยอะ
ลดลด ลดเยอะ
อันนี้ก็มาใช้เป็นรอบที่สอง
ค่ะ
อ่าตอนนี้หว่านข้าวได้สิบสามวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรอบนี้กันว่าข้าวดีดจะหมดไปจากแปลงนาของป้าหรือเปล่านะครับ
อืม ข้าวขึ้นดีดีเนาะป้า
ครับ
ขึ้นสวยเสมอทั้งแปลงเลย ดูค่ะทุกคน ขึ้นหนามากเลย
เป็นสีเดียวกันนะครับตอนนี้เรายังแยกไม่ออกว่ามีข้าวดีดเหลือหรือไม่เหลือนะครับก็เดี๋ยว
อืม คือได้อาหารจากการหมักเนาะลุง
ใช่ตอนนี้คือได้อาหารจากการหมักเพราะว่าดินดินดีไหมป้า
ดี
ดินดีนะครับดินฟู
ฟู
ดินหล่มขึ้นนะครับ
ลม
จาก
อืม
โอ้ยลมจริง
ที่ดินแข็งๆ ใช่ อันนี้ก็พื้นที่ในการหาอาหารของข้าวเราก็จะเยอะขึ้นนะครับการให้ปุ๋ยก็ สามารถจะซึมเข้าหาโคนข้าวได้เลยนะครับเพราะดินเราฟูดินเราไม่เหนียวนะครับ ครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวดีดในแปลงนาของป้าเนี่ยจะเหลือประมาณเท่าไหร่
ป้าประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
คือข้าวดีดลดลงป้าก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเนาะ
จ้ะ
แล้วเห็นข้าวสวยๆแบบนี้เราก็ปลื้มใจนะลุง
ครับเดี๋ยวก็มาดูกันครับ
ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเรายังแยกไม่ออกนะครับว่าต้นไหนเป็นต้นข้าวดีดนะครับถ้าหลงเหลือก็ถ้าใส่ปุ๋ยก็จะเห็นเลยนะครับ
อืม ใช่
จะเป็นอันนี้คือข้าวเป็นสีเดียวกันหมดเลย สีเขียวตองอ่อนเหมือนกันหมด
เดี๋ยวให้ข้าวโตแล้วก็มาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวมาทำเป็นช่วงๆไปนะครับว่าข้าวดีดเราแต่ละช่วงเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาช่วงไหนนะครับเราจะได้รู้กัน
ค่ะ
แต่ก็ตอนนี้คือป้าก็ประทับใจไปแล้วคือเมื่อรอบที่แล้วข้าวดีดป้าหายไปเหลือแค่ไม่เยอะนะครับ
ช่วยกำจัดข้าวดีดที่แปลงนาป้าโพนะคะ อยู่ที่เทพนิมิตรบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะ จะย่อยสลายตอซังฟางข้าวก็ได้ ปัญหาดินเสียนะลุง
ครับผม
คู่หูตองแปดครบจบในขวดเดียวค่ะ ช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ